เจ้าของธุรกิจ SME อย่ามองข้ามการสร้างทีม ปกติแล้วเจ้าของธุรกิจ SME ทำทุกอย่าง คุณเป็นตัวหลักในการ drive ธุรกิจ แต่ให้คุณมองว่าในระยะยาวเพื่อทำให้ธุรกิจของคุณมั่นคงและเติบโต คุณจำเป็นต้องสร้างทีมขึ้นมาเพื่อจะสร้างคนทำงานแทนคุณ การสร้างทีมมี สอง เรื่องที่คุณควรจะโฟกัสนะครับ เรื่องที่ หนึ่ง คือคุณต้องฝึกให้ทีมของคุณมีอำนาจในการตัดสินใจ ส่วนตัวคุณเนี่ยช่วย support เขาเรื่องต่างๆ และเรื่องที่สองนะครับสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่เป็นบวกในการทำงาน เช่น การทำงานเป็นทีม การได้เรียนรู้และเติบโตในสายอาชีพของเขา การทำงานที่มีการสมดุลระหว่างการทำงานแล้วก็ใช้ชีวิต คุณต้องตระหนักเสมอว่าพนักงานของคุณไม่ได้ทำงานเพื่อเงินเดือนเพียงอย่างเดียว การสร้างบรรยากาศการทำงานที่เป็นบวกเนี่ยช่วยให้ทีมงานของคุณอยากมาทำงาน อยากอยู่กับองค์กร ถ้าเขาเห็นว่าชีวิตของเขาจะได้ประโยชน์จากการทำงานครับ